สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ กระผมนะครับ ช่างเป๊กนะครับ ผู้ผลิตตู้ลำโพง ดับเบิลยู แปดสิบ พิกัดอำเภอศรีณรงค์ครับ จังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ วันนี้ พามาชมงานลงสี ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ หกใบ ช่างกำลังลงสีนะครับช่วงนี้ หกใบนี้ส่งจังหวัดพิษณุโลก อำเภอ นครไทยนะครับ อำเภอนครไทย จังหวัดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิป
ไก่จนเกวียนบ่มีไม้ค้ำ
ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ
ตีจนโลกตายตกน้ำฟ้า
ลงสีหกใบครับวันนี้ เป็น ดับเบิลยู แปดสิบ ตัวท็อปนะครับตัวนี้ ราคาต่อใบงานดิบ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนงานสีอุปกรณ์ครบ ขอบเหล็ก ตะแกรงปั๊ม ครบทุกอย่างนะครับ เพจหลังเป็นหลุม พร้อมต่อสายดำแดงขนาด สองจุดห้า นะครับ ตู้เปล่าใบละ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาพร้อมดอกนะครับ ราคาตามสเปคดอก สนใจรายละเอียด โทรสอบถามได้ครับผม ช่างเป๊ก เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หรือสะดวกทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า เช่นกันกับเบอร์โทรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัด อาจจะไม่คมนะครับ ผมใช้โทรศัพท์ vivo ว าย ห้าสาม นะครับ อัดวิดีโอนะครับ ยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะครับ กับภาพและเสียงนะครับ คงจะชัดเจน อาจจะไม่ได้ เห็นหน้าคนพูดนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้งานท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่า ยกขอบเหล็กให้เรียบร้อย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังพ่นสีรองพื้นนะครับ ของแท้จากช่างเป๊กนะครับ ฝาหลังจะมีอกไก่ให้ทุกตัวนะครับผม เคล็ดลับอยู่ที่สูตรของใครของมันนะครับ ส่วนด้านหลัง ขอขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่ารับรองว่ามีอกไก่ทุกตัวนะครับ ใช้ไม้อัดอะไรใช้ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ ยี่สิบมิลทั้งแผ่นนะครับตัวนี้ ตู้ลำโพงทุกใบนะครับ จะยิงด้วยตะปู ลูกแม็กสี่สิบ เอฟ สี่สิบ นะครับ อัดกาวลาเทคนะครับ แล้วก็อัดน็อตเข้าไปด้วยนะครับ นี่รอยน็อตนะครับ อัดน็อตเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ข้างในนี่ก็จะมีน็อตนะครับ ที่เห็นเป็นขอบเหล็ก ขอบเหล็กก็จะยึดน็อตให้ด้วยนะครับ ไม่มีหลุดครับ ดูด้านหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ช่างเป๊กนะครับ ความกว้างของตู้นะครับ นี่คือเรียกความกว้างนะครับ จากนี่มานี่นะครับ ความกว้าง วัดรวมแล้วอยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่เซน ความสูง แปดสิบนะครับ จากหน้าไปหลังแปดสิบเซนเช่นกันนะครับ ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ ดังไกล อัดได้แน่นนะครับ เอกลักษณ์ของ W เลยนะครับ พุ่งไกลนะครับ เทียบตัวต่อตัวนะครับ เทียบตัวต่อตัวกับสูตรอื่นนะครับ รับรอง ดังแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หรือว่าดอกลำโพงของลูกค้านะครับ ส่วนราคาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ งานดิบ ไม่มีอุปกรณ์ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเพิ่มเป็นงานดิบขอบเหล็ก เพิ่มค่าเหล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อใบนะครับ ก็เป็น สามพัน เอ้ย ก็เป็น สองพัน นะครับ ประธานโทษทีนะครับ ก็ งานดิบ สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ เพิ่มขอบเหล็ก เพิ่มขอบเหล็กใบละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นงานสีอุปกรณ์ครบตะแกรงปั๊มเลยนะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงาน สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ไม่เอาเปรียบลูกค้า